มนุษย์เราแต่ละคนอะ เคยเวียนว่ายตายเกิดหลายรอบมากๆ อย่างดวงชะตาของหนูเป็นคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสในดวงชะตาจากกาลาสีเขาบอกเลยว่าเป็นวันครู คนที่จะมาเกิดในวันพฤหัสจะต้องเคยเป็นปู่ฤาษี เคยเป็นผู้ถือศีล เคยเป็นผู้ที่มีอำนาจบารมีมาก่อน พอมาเกิดอย่างโลกมนุษย์ ถ้าดวงพ่อแม่สู้ไม่ไหว อาจารย์เคยเจอเคสหนึ่งที่ด่านช้าง เด็กคนนี้เกิดในวันพฤหัส วันที่พ่อพอเกิดปุ๊บได้สองวัน พ่อเขาขับรถกระบะจากด่านช้างเพื่อจะมาในสุพรรณบุรีเพื่อมาซื้อเปล เอาไปให้ลูก ออกบ้านมาตอนประมาณสักบ่ายสอง วันนั้นจริงๆจะต้องขึ้นรถกันมาทั้งหมด แต่ด้วยความที่ลูกร้องไห้หนักมาก เอ้าทำไมไอเด็กคนนี้ร้องไห้เดี๋ยวจังงั้นพ่อไปคนเดียวแล้วกัน เดี๋ยวแม่ดูแลลูกอยู่บ้าน แล้วแม่ก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจวันนั้นรู้สึกว่าลูกร้องแบบร้องจนหน้าดำหน้าแดงเด็กแค่เด็กแค่ไม่กี่วันอะแต่ร้องจนแบบหน้าแดงแบบ ตัวแดงไปหมดเลย เฮ้ยไม่ใช่ละ เฮ้ยสงสัยต้องซื้อเปไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ย สุดท้ายผัวขับรถเข้ามาในสุพรรณซื้อเปเรียบร้อยแล้ว ซื้อเปซื้อของเล่นคือลูกคนแรกอะเนาะ เชื่อไหมว่ารถไปคว่ำก่อนถึงก่อนถึงบ้านไม่ถึงยี่สิบกิโล คว่ำแบบคว่ำแบบหมุนตลบตลบเละตุ้มเป๊ะ เปเปอหักกระเด็นกระดอนหมดเลย เสียชีวิตคาที่คอหักตายคาที่ แล้วทีนี้เมียเขาอะก็เหมือนบ้าเลย คือพอรู้ข่าวปุ๊บอะเนาะเหมือนบ้าแล้วเกลียดลูกเลย คือผลักลูกออกเลย ถามว่าตั้งแต่หนูมีลูกเนี่ย ลูกทำให้ผัวหนูตาย ผลักลูกออกเลยนะ แล้วไม่ยอมสนใจลูกอีกเลยนะ แล้วก็เหมือนคนบ้าเลยเสียใจ แล้วก็โทษลูกตลอดเวลาว่าพอฉันมีลูกทำไมผัวฉันต้องเป็นแบบนี้ในหลายสิ่งอย่าง จนวันหนึ่งเขามาเจออาจารย์ แม่เขาเนี่ยแหละเป็นคนมาเจอแล้วก็บอกอาจารย์ช่วยหน่อยเหอะ เนี่ยเป็นปีแล้วนะ ที่มันไม่ยอมแตะลูกเลย มันไม่ยอมสนใจลูกเลย มันเกลียดลูกมัน มันบอกไม่ไม่ใช่ลูกมัน เพราะเด็กคนนี้เป็นเด็กที่แบบมาทำลายครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย วันที่อาจารย์ไปอ่ะเขาเดินเดินเขาไม่ยอมเข้ามานั่ง เขาไม่ยอมเข้ามานั่ง แล้วพอเด็กร้องปุ๊บก็ถลึงตาใส่แบบ เมื่อไหร่จะเอามันออกไปจากบ้านนี้สักทีอะไรประมาณอย่างนี้เลยนะ อาจารย์ก็ไปอุ้มเด็กมาพออุ้มเด็กแล้วมองหน้าเด็กก็เงียบ และอาจารย์ก็บอกหนู หนูไม่ต้องเชื่ออาจารย์นะลูก แล้วเรารู้เนาะในในจิตว่าเขายังผูกพันกับผัว เราก็เลยเหมือนเหมือนต้องเล่นละครอะ เหมือนต้องเล่นละครว่าผัวเขาแฝงเราอะ
อืม
เราเรียกมานั่ง ตัวเองมานั่งตรงนี้ก่อนเขาอยากคุยกับตัวเอง เมียอึก เพราะว่าคำว่าตัวเองเนี่ยผัวจะใช้พูดเรียกกัน เมียก็อึกเลย ทำไมเรียกว่าตัวเอง เมียเขาเลยมานั่งแล้วร้องไห้ เราก็เลยอธิบายว่า มันเป็นเวลาที่เขาต้องตายแล้ว เขาขอมาแค่นี้ ตัวเองอย่าโกรธนะ ไม่ใช่ความผิดของลูกนะ แต่เพราะเขาสิ้นอายุไข เขาทำกรรมมาแค่นี้ เดี๋ยวเขาจะมาเกิดใหม่ ตัวเองไม่ต้องกังวล แล้วลูกไม่ได้ทำให้เขาตาย คืออาจารย์ต้องอธิบายอยู่นานมากๆ ดังนั้นอาจารย์แค่อยากจะบอกแบบนี้ว่า ใครก็ตามที่เกิดวันพฤหัส ถ้าคุณเกิดมามีโอกาสสูงมากที่คุณจะพลัดพรากจากบ้านเกิด ถ้าพ่อแม่ไม่เลิกกัน ก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องจากเป็นหรือจากตาย กับอีกกรณีหนึ่งคือคุณจะเลี้ยงยากมาก คุณจะเหมือนเฉียดเป็นเฉียดตาย ถ้าเด็กยุคนี้เราเรียกว่าเข้าตู้อบ จนพ่อกับแม่ต้องเอาไปยกให้พระ เออเอาไปให้หลวงพ่อเลี้ยง ในสมัยโบราณ พระนี่จะรับลูกเยอะมากเลยนะ พอคลอดออกมาร้องไห้ตาดำตาแดงคือแบบ เฮ้ยแกเลี้ยงไม่ไหว เอาลูกไปให้พระเลี้ยงไป ทุกคนก็จะไปให้พระ หลวงพ่อก็จะรับเลี้ยงไว้อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เหมือนกัน ดวงชะตาหนูคือเกิดพฤหัส แล้วเลขบัตรประชาชนของหนูมันสามหกสอง มันเกี่ยวกับการพลัดพรากอยู่แล้ว ดังนั้นหนูไม่สมบูรณ์แบบเรื่องครอบครัวอยู่แล้วลูก แม้แต่ณปัจจุบันความรักหนูก็เหมือนกัน มันก็ไม่ได้จบหรือเริ่มต้นแค่คนเดียว มันก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายหรือผิดหวังมาก่อน แล้วในระยะยาว มันอาจจะไม่ได้อยู่กันยันแก่ มันอาจจะมีเหตุอุบัติเหตุกลางทางว่า เอ้า หนูมีลูกกันสองคนแล้วนะอาจารย์ ผมไม่เลิกกับเมียผมหรอก แต่กลายเป็นว่าเอามาตรวจเจอแฟนเป็นมะเร็งตาย หรืออยู่ๆคุณอาจจะแบบว่าต้องไปทำงานอีกที่นึง แล้วไปเจอผู้หญิงอีกคนนึง รู้สึกผูกพันกัน ก็เลยนอกใจเขา ซึ่งบอกเลยว่ามีสิทธิ์เกิดขึ้นในดวงชะตาของหนู ใครก็ตามที่เกิดพฤหัสจำไว้นะ ดวงชะตาพัดภาค หนูเกิดมาโลกใบนี้เพื่อเรียนรู้ค่ะ ชีวิตหนูจะไม่ได้ราบเรียบเหมือนคนปกติ หนูจะไม่ slow life ว่าเรียนหนังสือจบเรียนหนังสือมาเป็นครู จบจากเป็นครูก็มาปลูกสวนผัก หนูจะไม่ใช่ราบเรียบแบบนั้น ชะตากรรมของหนูเหมือนกราฟขึ้นขึ้นลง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 ขึ้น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 ลงลงแบบเนี้ย เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็พัดภาค เดี๋ยวก็เดินทาง เดี๋ยวก็ย้ายงาน เดี๋ยวก็เปลี่ยนเมีย เนี่ยคือชะตากรรมของหนู แค่หนูรับรู้มันเท่านั้นนะลูกนะ ดังนั้นอาจารย์แค่อยากบอกว่าไม่มีใครอยากจะเป็นบ้านสองหรือบ้านหนึ่ง หรือให้พ่อตายหรือแม่ตายจาก ไม่มีใครอยากเป็นแบบนั้น ถ้าหนูเข้าใจเรื่องนี้หนูจะเข้าใจว่าด้วยชะตากรรมของหนูถูกลิขิต ให้ต้องมาเจอเหตุการณ์นี้ วันนี้พ่อไม่เสียชีวิต แต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ อ่า แต่ถ้าไม่สมบูรณ์แบบพ่อก็ต้องเสียชีวิต มันต้องมีเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หนูมีเลขสามจริงๆอ่ะหนูต้องขยันนะลูก เลขหนูมันเลขนักรบมากเลย แต่เดี๋ยวมาดูว่าทำไมถึงไม่ขยัน เลขสาม ไอ้เลขนี้มันคืออะไรรู้ไหม มันเหมือนนักรบอ่ะแม่ มันนั่งฝนดาบอยู่ เจ้านายสั่ง ไอ้ซิน พม่ามา ครับผม ขวาดาบวิ่งไปเลย ไม่ได้ถามนายเลยว่ามันมากันกี่คน มันเอาปืนพกมาด้วยไหม <laughs> ไอ้ซินไม่ได้ถามเลย พอนายบอก ไอ้ซินเอ้ย พม่าบุกแล้ว ครับผม คว้ามีดพุ่งไปเลย แม่งไปตายหายข้างทาง <laughs> นี่คือมัน คือเลขสาม มันจะไม่ใช้สมอง แต่มันจะเอากำลังพุ่งชนอย่างเดียว แล้วพอเลขหก รักสวยรักงามเหมือนแม่เราเลย หนูอ่ะจริงๆหนูก็เป็นคนที่มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์มากๆ แล้วเลขสอง หนูมีความเป็นผู้หญิงสูงมาก หนูมีปัญหาเรื่องอารมณ์ ลูกชายของแม่เซนซิทีฟอ่อนไหว
ใช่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 
อ่อนโยน แล้วหนูไม่ค่อยสู้คน มันมีความสับสนอยู่ในตัวเองมากเลยเป็นไอ้สินมากเลยคว้าดาบพุ่งไปแต่ไปเจอพม่าปุ๊บยืนณจังงังเอาไงต่อดีวะจะถอยก็ถอยไม่ได้ก้าวก็ก้าวไม่ได้ขาแข็งตายมันตรงนั้นแหละ
แต่ตอนแต่ตอนเป็นนักเรียนนี่โคตรโคตรแบบโอ้โหสุดๆอ่ะ
เกค่ะเพราะหนูตกเลขสามไงขึ้นต้นหนูขึ้นต้นด้วยเลขสามแน่
เรียกว่าเพื่อนที่โรงเรียนนี่ต้องให้ยกเขาให้เป็นหัวหน้า
หนูเรียนที่ไหนนะ
ทิวใบงาม
หนูเรียนที่ไหนที่สุพรรณปะ
สุพรรณเรียนที่กาญจนาครับ
สุพรรณก่อน
กาญจนาเอ้าแล้วถามหน่อยสุพรรณไม่พูดสุพรรณไง
ก็ผู้สุพรรณครับ
เออก็พูดสุพรรณ ฉันบอกเลยนี่ไงตอนตั้งแต่เธอเกิดตั้งแต่เธอเกิดจนถึงอายุสามสิบเธอมันบ้าพลังเหมือนเหมือนไอ้สิ้นน่ะไอ้สิ้นข้าศึกมามึงไปเลยมึงไม่ถามไทยกูเลยว่าข้างหน้ามีกี่คนนี่แหละคือเธอช่วงวัยรุ่นนะแม่เขาจะขาดสติ เขาจะก้าวร้าวเขาจะดื้อเขาจะมุทะลุเหมือนไอ้สินนั่นแหละเหมือนที่อาจารย์เล่านั่นแหละว่ามันไม่สนหน้าอินหน้าผมถ้าเพื่อนชวนไปชกตีต่อยกูก็ไปกับเขาล่ะ
ออกออกแนวหน้าคนเนี้ย
ออกแนวนะเออติดคุกไม่ว่าแต่อย่าให้เสียเกียรติ <laughs> แต่ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่
ไม่
เอ่อสามห้าสามหกครับย่างสามหก
หนูอ่ะ
คือ คือแบบว่าไม่พูด เจอก็สอยเลยไง
อืม อืมนั่นแหละก็เพราะอะไรอ่ะดูเหมือนผู้หญิง
เพื่อนถึงได้เยอะ
เธอเหมือนผู้หญิงมองภายนอกเหมือนไอ้นี่มันตะต้อนยอนแต่จริงๆกูไม่ตะนะกูเอาจริง <laughs> กูเงียบๆกูสร้อยเลย
อย่างเงี้ยสอยเลย
เพราะอะไรรู้ไหมลูกหนูตั้งแต่หนูเกิดจนหนูอายุสามสิบหนูตกตำแหน่งเลขสามมันเป็นตำแหน่งนักรบเป็นตำแหน่งบ้าพลังแล้วเป็นตำแหน่งที่แบกทุกคนไว้บนหลังนั่นแปลว่าเหมือนที่หนูเป็นไงหนูพร้อมเสียสละเพื่อคนอื่น หนูพร้อมเอาเรื่องเดือดร้อนของเพื่อนมาเป็นเรื่องของตัวเอง เหมือนที่อาจารย์เล่าเมื่อกี้ว่าไอ้ซินข้าศึกมามันไม่ถามสักคำว่าข้าศึกมากันกี่คน มันเอาปืนคกมาไหมมันคว้าดาบได้มันวิ่งถโลไปเลยแล้วมันก็ไปตายกลางทางนั่นแหละคือหนูโชคดีที่หนูมีบารมีดีเพราะหนูเกิดวันพฤหัสวันครูเขาเลยไม่ให้หนูไปติดคุกติดตารางหนูรอดพ้นมาได้เพราะว่าหนึ่งหนูเกิดวันพฤหัสหนูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเกิดหนูพร้อมแบกรับทุกคนและที่สำคัญบวกลบคูณหารเลขสองเป็นลูกหลานพญานาค
อืม
ท่านไม่ให้หนูแย่หรอก แค่ให้หนูบาดเจ็บแค่ให้หนูเรียนรู้โลกเท่านั้นเองแต่ให้ให้ให้ติดคุกไหมให้อะไรไหมไม่เพราะในเลขบัตรไม่ได้ขึ้นแบบนั้นแต่จะพังเพราะคนมือที่สามคือเพื่อน
อืม
เพื่อนพาซวย
รักเพื่อนจริงรัก
อืมไอ้เพื่อนพาซวย
คือ รักเพื่อนมาก
เออมึงกินเหล้ากันอยู่สี่คนแต่พอมีเรื่องมึงโทรหากูกูอยู่บ้านกูดีๆ <laughs> ลากกูเข้าตังเก <laughs> นี่แหละคือเขาดังนั้นบอกเลยว่าตอนนี้ตั้งแต่อายุสามสิบนะลูกจนถึงห้าสิบหนูตกตำแหน่งความรวย ตกตำแหน่งเลขหกทำไมวันนี้เราถึงได้เจอกัน ก็เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่หนูจะต้องรวยแต่ถ้าหนูยังอยู่ในบ้านเลขเจ็ดหนูยังใช้เบอร์โทรแบบนี้หนูก็ไปไม่สุด หนูก็ไปต่อไม่ได้ ถ้าอาจารย์เปรียบเทียบง่ายๆ หนูรู้ศักยภาพว่าส่งกุญแจอะไรมาหนูรู้เลย พอขึ้นไปนั่งบนรถปุ๊บมองซ้ายมองขวาหนูสตาร์ทขับได้เลย นี่คือตัวหนูแต่เผอิญ
อืมแต่มันเก่งจริง
ใช่ แต่เผอิญตอนนี้เบอร์โทรศัพท์ของหนูบ้านที่หนูอยู่ มันกลายเป็นรถกระป๋องอะ เป็นรถรุ่นช้างเหยียบอะลูก แม่งเหยียบจนเกียร์ทะลุ แม่งก็วิ่งได้หกสิบ <laughs> เก็ตไหม เออ มันเลยกลายเป็นว่าหนูเลยรู้สึกอื่น
เออ
หนูมีไอเดียนะ หนูอยากทำนะ หนูไม่ใช่คนโง่นะ หนูอยากมีรถหรู หนูอยากมีบ้าน หนูอยากมีเงิน เพราะฐานชีวิตเขาอะไม่ได้อยากได้ของกระจอกแม่ แต่ละอย่างที่เขามองลูกหลาหมาเห่าทั้งนั้นเลยแต่ทำไมคว้าไม่ได้วะ
ใช่ ใช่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 
ทำไมจับมันไม่ได้สักที มันเหมือนเงินอยู่ตรงหน้าแต่ไม่ตู้จับไม่ได้สักที เป็นเพราะเบอร์โทรศัพท์กับบ้านเลขเจ็ดที่ไม่สนับสนุนหนู ดังนั้นเดี๋ยวมาไขปริศนากัน
มา